หนุ่มหล่อหน้าหวานในชุดจีนโบราณกำลังเซอร์วิสสาวๆ เหล่านี้คือใคร และสถานที่ในคลิปที่กลายเป็นเทรนด์ในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้คือที่ไหนกันแน่
烛断遗憾，长故人自难忘。
เป็นจุดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสนุก Happy Valley ในเทียนจินจีนแผ่นดินใหญ่เป็นอย่างมากค่ะสำหรับบรรดาหนุ่มๆหน้าตาดีในชุดจีนโบราณที่มาคอยสร้างความบันเทิงและต้อนรับนักท่องเที่ยวภายในสวนสนุกแห่งนี้ โดยหนุ่มๆเหล่านี้ถูกเรียกว่า NPC หรือ Non-Player Character ซึ่งเป็นศัพท์ของวิดีโอเกมที่แปลว่าตัวละครที่ผู้เล่นไม่ได้ควบคุมนั่นเอง ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ผู้คนจำนวนมากต่างมาชุมนุมกันที่ Happy Valley ด้วยความกระตือรือร้นที่จะเห็นหนุ่มหล่อเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าของสถานที่เลือกที่จะใช้ความหล่อเหลาของผู้ชายมาเป็นจุดขาย เพราะข้อมูลระบุว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มากที่สุดของสวนสนุกก็คือคนอายุ 18-25 ปีขึ้นไป ไม่ใช่เด็กๆอย่างสวนสนุกของหลายๆแห่ง ความนิยมของ NPC ไม่จำกัดแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น พวกเขายังมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เยี่ยมชมถ่ายรูปและสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำด้วยท่าทีที่เป็นมิตรและสุภาพ สำหรับเหล่า NPC ส่วนใหญ่ก็คือหนุ่มๆที่เป็นนักแสดงระดับล่างๆ บางคนเคยเป็นสมาชิกของวงบอยแบนด์ที่ไม่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ การมาหารายได้ด้วยวิธีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแย่เกินไปนัก ในทางตรงกันข้ามหลายคนยังสามารถแจ้งเกิดได้จากอาชีพนี้อีกต่างหาก หนุ่มคนหนึ่งเคยทำงานในวงการบันเทิงมาหลายปีและมีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มอย่าง Douyin เพียง 30,000 คน แต่ปัจจุบันมียอดผู้ติดตามถึง 1.15 ล้านคนหลังวิดีโอและรูปภาพของเขาดึงดูดความสนใจด้วยยอดวิวและยอดไลค์หลายล้านครั้ง ความสำเร็จของ NPC เหล่านี้ได้รับความสนใจจากบริษัทบันเทิงและเอเจนซี่บริหารศิลปินไม่น้อย หลายบริษัทส่งเด็กฝึกงานทำงานเป็น NPC หรือแสดงในโชว์ ซึ่งความร่วมมือนี้นำพาความตื่นเต้นมาเพิ่มให้กับสวนสนุกด้วย ว่ากันว่า NPC ที่เป็นมือสมัครเล่นจะได้รายได้ประมาณ 20 หยวนต่อชั่วโมงในขณะที่ดาราที่ถูกส่งตรงโดยบริษัทไอดอลอาจมีรายได้จากงานนี้ 2,000 ถึง 5,000 หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 5,000 ถึง 20,000 บาทต่อวันกันเลยทีเดียว ถึงตอนนี้ไม่ใช่แค่ Happy Valley เท่านั้นที่นำแนวโน้มนี้มาใช้สวนสนุกอื่นๆทั่วประเทศจีนก็กำลังนำ NPC มาเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวเนื่องจากเข้าใจถึงความดึงดูดใจที่พวกเขามีต่อผู้เยี่ยมชม การนำเสนอหนุ่มสาวที่มีเสน่ห์นี้ทำให้สวนสนุกสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครและน่าจดจำให้กับแขกนั่นเอง
故人自难忘。